โยงมาถึงเรื่องของการที่เป็นแบบนี้มองไปถึงมุมมองของ Soft Power ของประเทศไทยครับ คือมีคำแนะนำว่ารัฐบาลจะเอาโมเดลลิซ่ามาทำสามารถทำได้ไหม
อันที่อันที่หนึ่งเลยผมคิดว่าการที่จะ power จะเป็น power ที่ soft ได้มันยัดเยียดไม่ได้ มันยัดเยียดไม่ได้หรือว่ามัน มัน fabricate ไม่ได้อะมันไม่สามารถที่จะประดิษฐ์ประดอยให้คนแล้วบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคือ soft power อันนั้นคืออันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยผมคิดว่าในมุมมองคุณลิซ่าที่ถอดบทเรียนเนี่ยคือเขารู้ว่าโลกต้องการอะไร แล้วเขาค่อยย้อนกลับมา เขาไม่ได้เขาเป็นแบบ outside in ในมุมมองของผมนะครับ แต่ไม่ได้เป็น inside out ที่มองว่าเฮ้ยเรานิยามความเป็นไทยกัน แล้วก็บังคับให้ทุกคนเสพความเป็นไทยตามอย่างที่เราต้องการ แต่เขาเอาดูว่าความต้องการของโลกหรือว่าเทรนด์โลกเป็นยังไง แล้วเขาค่อย กลับมาในมุมมองเขาแล้วค่อยนำเสนอในมุมมองของเขา ผมว่าอันนี้แหละมันเลยทำให้ อำนาจเป็นอำนาจที่อ่อนจริงๆ เพราะว่ามันไม่ได้บังคับนะครับ
ถ้าเป็นในมุมของก้าวไกลอะค่ะจะเอาปรากฏการณ์นี้ไปต่อยอดยังไงให้มันเกิดประโยชน์
ผมคิดคิดว่าในในระยะสั้นเลยในเมื่อคุณลิซ่าทำคุณูปการให้กับประเทศไทยขนาดนี้แล้วเนี่ยในการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยที่ผมได้อภิปรายไปตอนงบประมาณว่าการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยฝั่ง demand ให้คนมาเที่ยวเนี่ยไม่เคยเป็นปัญหา คนนิยมชมชอบเยาวราช คนนิยมชมชอบ กรุงเทพสมุยก็เป็นเกาะอันดับต้นๆ อาหารก็เป็นต้นๆ แต่มันคือฝั่ง supply ฝั่งที่ต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับความปลอดภัยของเยาวราชเรื่อง การให้ข้อมูลที่เป็นภาษาหลาย ๆ ภาษานะครับการที่ทำให้ไกด์ไทยมีโอกาสเข้าสู่โซ่มูลค่านี้นะครับการที่พอมาเมืองไทยแล้วได้เห็นเยาวราชแล้วได้ไปดู ที่นครสวรรค์เลยได้ไปดูที่หาดใหญ่ที่มีไชน่าทาวน์เหมือนกันเนี่ยผมคิดว่าเราต้องมานั่งคิดเรื่องนี้แหละว่าในเมื่อเขาทำคุณูปการให้กับประเทศไทยขนาดนี้ รัฐบาลจะรับลูกยังไง ที่จะทำให้ สาธารณูปโภคหรือว่าโครงสร้างการท่องเที่ยวเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็ยั่งยืน แล้วก็ทำให้ เม็ดเงินจากการท่องเที่ยวเนี่ยมันกระจายออกไม่ให้ไปกระจุกตัวอยู่ที่ใดที่หนึ่ง การวางเส้นทางวาง route ว่าโอเคถ้าคุณต้องการที่จะมา rockstar tour นะแล้วก็มาเริ่มต้นกันที่เยาวราชเสร็จแล้วเนี่ยจะจะเอา story อะไรต่อให้เขาได้สามารถไปที่อื่นที่เขาอาจจะไม่ไปตั้งแต่แรก แล้วทำให้เขาอยู่ได้นานขึ้น ไม่ใช่ว่ามาแค่ สามสี่ วันแล้วกลับถูกไหมก็ต้องให้อยู่เขานานๆในลักษณะที่ว่า เจ็ดแปด วันหรือว่า สิบ วันเป็นเป็นต้นไป แล้วก็รวมถึงมีสินค้าท้องถิ่นในการที่ให้นักท่องเที่ยวซื้อกลับนะไม่งั้น <laughs> ก็ก็ เวลากินเบียร์ก็กินเบียร์ฝรั่งกินอาหารที่เป็น chain ของต่างประเทศ แล้วก็ซื้อของกลับไปก็อาจจะเป็นของต่างประเทศที่ราคาถูกที่นี่แล้วกลับไปฝากเขาโดยที่ไอ้ value chain หรือว่าโซ่มูลค่าเนี่ยมันไม่ได้ตกถึงประชาชนคนไทยโดยทั่วไป ผมว่านี่น่าจะเป็นสิ่งที่รัฐบาลแล้วก็ทางกทมผู้ว่ากทมก็นักเข้าใจว่ารับลูกทำอยู่
ตอนนี้ดูเหมือนจะจะเงียบๆไหมคะฝั่งรัฐบาลไม่ได้ออกมา ต้องใช้คำว่าฮุบเรื่องของกระแสเหล่านี้
ผมก็ไม่ได้ตามเลยครับไม่ได้ตามนั้นผมก็ดูแต่ของทางคุณลิซ่าอย่างเดียวไม่ได้เห็นว่าทางโฆษกรัฐบาลหรือว่าทางรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องมีพูดอะไรเรื่องนี้บ้างผมยังไม่ได้เห็นนะครับ
ฟังเพลงน้องลิซ่าหรือยัง
ฟังแล้วสิครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่
ดูแล้วครับ แล้วก็รู้รู้สึก มันคือ talent ภาษาไทยว่าอะไรมันคือพรสวรรค์นะ
อืม
มันคือพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงเพราะว่าก็รู้ว่ากว่าที่จะมาเป็นเขาในวันนี้ได้เนี่ยเขาก็ต้องต่อสู้มาอย่างหนักต้องฝึกมาอย่างหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องทักษะในการร้องทักษะในการเต้นทักษะในการแรปนะเพราะว่าผมเวลามองก็คงไม่ได้มองแค่ปลายทางในที่เขาประสบความสำเร็จแล้วแต่ว่าชื่นชมเขาในในสิ่งที่เขาจะต้อง ต่อสู้ผลักดันมาตลอดชีวิตเขาจนกระทั่งเขามาเป็นแบบนี้ได้ก็หวังว่าในฐานะนักการเมืองจะได้มีหรือไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับก็คือในระบบบ้านเมืองเราเนี่ยผมไม่ได้ต้องการที่จะไปไปโหนเขาหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คิดว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ควรที่จะสร้างระบบนิเวศให้พรสวรรค์ไทยที่มาจากบุรีรัมย์มาจากสตูลมาจากเชียงใหม่เนี่ยสามารถที่จะอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ประสบความสำเร็จเท่าเขาได้ก็เราควรที่จะคิดแบบนั้นมากกว่า
โอเคครับ
บางคนใช้คำว่าทำถึงทำถึงไหม
ทำเกิน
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 <laughs>